สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนเรามาเจอกันคลิปที่ 4 แล้วนะคะ คลิปนี้จะสอนเรื่องการบวก และการลบเศษส่วน ครูจะใช้เทคนิคเลยนะคะ ก็คือการวิธีการคูณไขว้นั่นเอง มาดูคำชี้แจงของเราเขาบอกว่าจงแสดงวิธีหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ มาดูข้อ 1 เลย ข้อ 1 บอกว่า7ส่วน10บวกกับ6ส่วน15จำเทคนิคการคูณไขว้ได้ไหมอันดับแรกเราเขียนโจทย์ก่อนเลยค่ะ7ส่วน10บวกกับ6ส่วน15จับคูณไขว้เลยนะคะ ตัวแรกก็จะได้อะไร15คูณกับอะไร15คูณกับ7ใช่ไหม ได้เป็น15คูณ7แล้วโจทย์ข้อนี้มันทำอะไรกันอยู่บวกกันอยู่แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่เราโยงไปก็คือ10คูณกับ6 10คูณกับ6ส่วนด้วยอะไร เราก็เอาตัวส่วนมาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น10คูณกับ15เราจับคูณแต่ละในวงเล็บเลย15คูณ7ได้เท่าไหร่ นึกไม่ออกทดเลยค่ะ15คูณ7 7 5ได้เท่าไหร่7 5 35ใส่5ทด3 7 1 7บวก3เป็น10ได้105วงเล็บแรกจะได้เป็น105ต่อไปเครื่องหมายบวกใช่ไหมแล้วก็เขียนบวกค่ะ ต่อไปวงเล็บหลัง ก็ได้ก็คือ10คูณ6ใช่ไหม10คูณ6ได้เท่าไหร่ ได้60ส่วนด้วย ตัวส่วนด้านล่างก็คือ10คูณกับ15ใช่ไหม ครูเคยบอกว่าตัวที่มีคูณตัวที่มี0เราเขียน0ก่อนเลยใช่ไหมคะ ก็จะเหลืออะไรเหลือ1เหลือ1คูณกับ15 1คูณ15ได้เท่าไหร่ ได้15มาเขียนต่อด้านหน้าเลย แล้วก็บวกกันเลย เอาเศษมาบวกกันได้เลย ก็จะได้เป็น105บวกกับ60 0บวก5บวก0ได้5 6บวก0ได้6 1ไม่มีตัวบวกได้แล้วก็จะได้เป็น165ส่วนด้วย150เป็นยังไงบ้างคะตอบเลยเราก็มาตอบเลย105 165ส่วนด้วย150เป็นยังไงบ้างพอทำได้ไหม พอจะง่ายไหม ครูจะทำให้ดู3ตัวอย่างเนาะแล้วให้นักเรียนทำเองอีก3ข้อนะคะ มาดูข้อ2เลยมาดูข้อ2ต่อเลยค่ะ ข้อ2อันนี้เป็นการลบใช่ไหมเมื่อกี้เป็นบวกถ้าเครื่องหมายบวกเราก็เขียนตัวตรงกลางเป็นบวกถ้าเครื่องหมายลบเราก็เขียนลบนะคะ เราก็5ส่วน6ลบกับ4ส่วน9อันดับแรก เขียนโจทย์ก่อนเลย ลบ4ส่วน9จับคูณไขว้เลยค่ะ จะได้เท่ากับ วงเล็บแรก ก็เราเอา9โยงไปหา5ใช่ไหมวงเล็บแรกจะได้เป็น9คูณกับ5แล้วเขาบอกว่าทำอะไรกันอยู่ลบกันอยู่เราก็ใส่เครื่องหมาย ลบ ต่อมาวงเล็บที่2เราเอาอะไรโยงไปหาอะไรคะ6โยงไปหา4ใช่ไหมก็จะได้เป็น6คูณ4ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยอะไรเราก็เอาตัวส่วนมาคูณกันนั่นเอง ก็จะได้เป็น6คูณ9เท่ากับเรามาทำวงเล็บแรกก่อนนะวงเล็บแรกก็จะได้คือ9คูณ5 9คูณ5ได้เท่าไหร่9 5 45แล้วก็ลบ วงเล็บที่2 6คูณ4ได้เท่าไหร่6 4 24ส่วนด้วย ข้างล่างเราก็เอามาคูณกันเลย6 9 6คูณ9 6 9 54 ต่อไปเราก็เอาเศษมาลบกันได้เลย จะได้เป็น 45 ลบกับ 24 5 ลบ 4 เหลือ 1 4 ลบ 2 เหลือ 2 เท่ากับ 21 ส่วน 54 เสร็จแล้วค่ะ ตอบเลย ตอบ 21 ส่วน 54 เป็นยังไงบ้าง ข้อ 2 เริ่มง่ายขึ้นไหมคะ ครูจะให้นักเรียนทำข้อ 3 ข้อ 4 แล้วก็ข้อ 5 เองนะ เดี๋ยวครูจะพาทำข้อ 6 ให้ดู จะเห็นได้ว่า 2 ลบ 2 ส่วน 13 2 ตัวแรกมีส่วนไหม ถ้ามันไม่มีส่วนนะคะ มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งนั่นเอง เราก็ใส่ส่วนให้ไปเลย ส่วนหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาจะไม่ค่อยนิยมเขียนนะคะแต่ให้เรารู้ไว้ว่าถ้ามันไม่มีส่วนตัวเลขไม่มีส่วนแปลว่ามันคือส่วนหนึ่งนั่นเองขั้นตอนแรกของเราก็คือเขียนโจทย์ก่อนใช่ไหม ก็จะได้เป็น2ส่วน1ลบกับ2ส่วน13ต่อไปขั้นตอนที่2จับคูณไขว้เลยวงเล็บแรกจะได้อะไร 13โยงไปหา2ใช่ไหม วงเล็บแรกก็จะได้เป็น13คูณ2โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเศษส่วนมันทำอะไรกันอยู่ ลบกันอยู่ใช่ไหมเราก็เขียนลบ ต่อไปวงเล็บที่2ก็คืออะไรโยงไปหาอะไรคะ1โยงไปหา2ใช่ไหม ก็คือ1คูณอะไร คูณ2ส่วนด้วยอะไร เรามาดูส่วนค่ะ จับส่วนคูณกันเลย ก็ได้เป็น1คูณกับ13เท่ากับ13คูณ2ได้เท่าไหร่13 2เป็น26ลบกับวงเล็บที่2 1คูณ2ได้เท่าไหร่1คูณ2ได้เป็น2ส่วนด้วย1คูณ13ได้เท่าไหร่คะ13พอเสร็จแล้วเราก็เอาเศษลบกันได้เลย26ลบ2เหลือเท่าไหร่ เหลือ24ส่วน13จะสังเกตได้ว่าเป็นเศษเกิน ใช่ไหมคะ เพราะว่าเศษมันมากกว่าส่วนใช่ไหม เราต้องทำให้เป็นจำนวนค่ะ หรือ อ่ะเราก็ท่องแม่13เลย13อะไรได้ใกล้เคียงกับ24 13 1เป็น13 13 2เป็น26ใช่ไหม อ่ะแปลว่า2เกินแล้วก็ใส่1ด้านหน้า อ่ะ13 1เป็น13เราก็นับไปถึง24 13แล้วต่อไป14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24อ่ะแปลว่าขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก11ส่วนเหมือนเดิมก็คือส่วน13อ่ะตอบ2แบบนะคะ24ส่วน13หรือ1เศษ11ส่วน13อ่ะ เสร็จแล้วค่ะบท เสร็จแล้วค่ะคลิปนี้ พอจะได้ไหม บวกลบเศษส่วน ถ้ายังไงให้นักเรียนไปทำข้อ3 4 5นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย